พลังจักรวาลกับความเชื่อ แค่คิดก็ดึงดูดสิ่งที่อยากได้ มนุษย์เรามีความผูกพันกับจักรวาลมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นดวงดาวบนท้องฟ้า หรือพลังงานที่มองไม่เห็นที่ล้อมรอบตัวเรา ความเชื่อโบราณมากมายได้หลอมรวมกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ก่อให้เกิดแนวคิดที่ว่า แค่คิดก็ดึงดูดสิ่งที่อยากได้ หรือที่รู้จักกันในชื่อ กฎแห่งแรงดึงดูด บทความนี้จะเจาะลึกพลังจักรวาลที่เชื่อมโยงกับความเชื่อนี้ และอธิบายว่าทำไมแค่เราคิดก็อาจส่งผลต่อความเป็นจริงได้ 1. พลังแห่งความคิด ความคิดคือพลังงานที่ก่อตัวได้ ตามหลักการของกฎแห่งแรงดึงดูด ความคิดไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นในหัว แต่เป็นพลังงานที่มีอยู่จริง และมีแรงสั่นสะเทือนเฉพาะตัว แต่ละความคิดที่เราสร้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความคิดเชิงบวก เช่นความสุข ความรัก ความสำเร็จ หรือความคิดเชิงลบ เช่นความกลัว ความสงสัย ความโกรธ ล้วนถูกส่งออกไปในจักรวาล เหมือนกับการส่งสัญญาณวิทยุ เมื่อเราส่งเคลื่อนพลังงานความคิดออกไป จักรวาลจะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กขนาดใหญ่ ดึงดูดสิ่งที่คล้ายคลึงกันกลับมา หากเราหมกมุ่นอยู่กับความคิดเกี่ยวกับความสำเร็จ เราจะดึงดูดโอกาสและสถานการณ์ที่นำไปสู่ความสำเร็จเข้ามาในชีวิต เช่นการได้พบกับคนที่มีแนวคิดเดียวกัน การได้รับข้อเสนอดีๆ หรือการมีแรงบันดาลใจในการลงมือทำสิ่งใหม่ๆ ในทางตรงกันข้าม หากเราคิดถึงแต่ความล้มเหลวและอุปสรรค พลังงานเชิงลบเหล่านั้นก็จะดึงดูดปัญหา ความผิดหวัง และเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาในชีวิตเช่นกัน 2. พลังแห่งความรู้สึก อารมณ์คือตัวเร่งปฏิกิริยา ถ้าความคิดคือเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกลงไปในดิน ความรู้สึกก็เปรียบเสมือนปุ๋ยและน้ำที่ทำให้เมล็ดนั้นเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและแข็งแรงขึ้น ความรู้สึกคือตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้พลังงานจากความคิดมีประสิทธิภาพและทรงพลังมากขึ้น อารมณ์ของเราส่งผลโดยตรงต่อคลื่นความถี่ที่เราปล่อยออกไปในจักรวาล ความรู้สึกที่เข้มข้นจะทำให้การส่งพลังงานออกไปมีความชัดเจนและทรงพลังมากขึ้น เช่นเมื่อคุณรู้สึกมีความสุขและตื่นเต้นกับสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง ร่างกายและจิตใจของคุณจะปล่อยพลังงานเชิงบวกออกมาอย่างมหาศาล ซึ่งพลังงานนี้จะดึงดูดสิ่งที่มีความถี่คล้ายกันกลับมาในอัตราที่เร็วขึ้นและแรงขึ้น การที่เราอยู่ในสภาวะอารมณ์เชิงบวกอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ในทางกลับกัน หากเราปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความรู้สึกเชิงลบ เช่นความโกรธ ความอิจฉา หรือความกลัว พลังงานเชิงลบเหล่านั้นจะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันไม่ให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นอกจากนี้ยังจะดึงดูดเหตุการณ์และสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาหาเราอีกด้วย 3. พลังแห่งการจินตนาการ สร้างความจริงในห้วงความคิด การจินตนาการเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดตามหลักของกฎแห่งแรงดึงดูด มันไม่ใช่แค่การฝันกลางวัน แต่เป็นการสร้างความจริงในห้วงความคิดของเรา เมื่อเราจินตนาการถึงสิ่งที่เราปรารถนาอย่างชัดเจนและสมจริง สมองของเราจะตอบสนองราวกับว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงแล้ว สมองของเราไม่สามารถแยกแยะระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นจริง กับสิ่งที่เราจินตนาการได้อย่างชัดเจน เมื่อเราจินตนาการว่าตัวเองประสบความสำเร็จ มีความสุข หรือได้รับสิ่งที่ต้องการ สมองจะเริ่มสร้างวงจรประสาท และหลั่งสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกเหล่านั้นออกมา ซึ่งจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นที่แข็งแรง และส่งคลื่นพลังงานที่ชัดเจน และส่งพลังไปยังจักรวาล เพื่อดึงดูดสิ่งที่เราต้องการให้มาสู่ชีวิตของเรา 4. พลังแห่งความศรัทธา ความเชื่อที่สั่นคลอนไม่ได้ เมื่อเรามีความศรัทธาที่แข็งแรง เราจะไม่ยอมให้ความสงสัยหรือความกลัวเข้ามาบั่นทอนกำลังใจได้ ความสงสัยเป็นพลังงานเชิงลบที่สามารถขัดขวางการทำงานของกฎแห่งแรงดึงดูดได้อย่างสิ้นเชิง เพราะเมื่อเราสงสัย เรากำลังส่งสัญญาณที่ขัดแย้งกับสิ่งที่เราปรารถนาออกไปในจักรวาล ความเชื่อที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการนั่งอยู่เฉยๆ แล้วรอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แต่หมายถึงการเชื่อมั่นในผลลัพธ์สุดท้าย ในขณะที่ยังคงลงมือทำตามขั้นตอนที่จำเป็นอย่างสม่ำเสมอ ความศรัทธาจะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กขนาดใหญ่ ที่ดึงดูดโอกาส ผู้คน และเหตุการณ์ที่สอดคล้องกับความปรารถนาของเรามาอย่างต่อเนื่อง โดยที่เราไม่ต้องพยายามอย่างหนัก ความศรัทธาจึงเป็นพลังที่สำคัญที่สุด ในการขับเคลื่อนกฎแห่งแรงดึงดูดให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ และมีประสิทธิภาพ 5. พลังแห่งการลงมือทำ การกระทำที่สอดคล้องกับความปรารถนา แม้ว่าการคิด การจินตนาการ และความรู้สึกจะมีความสำคัญอย่างยิ่ง แต่ตามหลักของกฎแห่งแรงดึงดูดแล้ว การลงมือทำคือขั้นตอนที่เปลี่ยนพลังงานให้กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ การกระทำที่สอดคล้องกับความปรารถนาของเรา จะทำหน้าที่เหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างโลกแห่งความคิด กับโลกแห่งความเป็นจริง การลงมือทำเป็นการส่งสัญญาณที่ทรงพลังที่สุดไปยังจักรวาลว่า เราพร้อมและคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ต้องการแล้ว การลงมือทำที่ถูกต้องไม่ใช่การทำงานอย่างหนักจนหมดแรง แต่เป็นการกระทำที่ได้รับแรงบันดาลใจ ซึ่งหมายถึงการทำตามสัญชาตญาณหรือความคิดที่ผุดขึ้นมาอย่างกระทันหัน ซึ่งมักจะเป็นสัญญาณที่จักรวาลส่งมาให้เรา การนั่งรอให้สิ่งดีๆ เข้ามาโดยไม่ทำอะไรเลย ก็เหมือนกับการส่งจดหมายที่ไม่มีผู้รับ การลงมือทำคือการเปิดประตูและเดินออกไป เพื่อต้อนรับโอกาสที่กำลังจะเข้ามาหาเราเช่นกัน
6. พลังแห่งการสำนึกในบุญคุณ การขอบคุณสิ่งที่ได้รับแล้ว การสำนึกในบุญคุณเป็นหนึ่งในหลักการที่ทรงพลังที่สุดของกฎแห่งแรงดึงดูด มันไม่ใช่แค่การกล่าวคำว่า ขอบคุณ แต่เป็นสภาวะจิตใจที่ซาบซึ้ง และรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง ต่อสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เมื่อเราฝึกที่จะสำนึกในบุญคุณ เราจะเปลี่ยนคลื่นความถี่พลังงานของเรา จากความขาดแคลน ไปสู่ ความอุดมสมบูรณ์ เมื่อเราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิต เราจะดึงดูดความขาดแคลนเข้ามามากขึ้น แต่เมื่อเราเริ่มชื่นชมสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น สุขภาพที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดี หรือแม้แต่หลังคาที่บังแดดบังฝน เราจะส่งพลังงานบวกที่ทรงพลังออกไปในจักรวาล และจักรวาลก็จะตอบสนองด้วยการนำสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเรามากขึ้น การสำนึกในบุญคุณเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดความสุข และความมั่งคั่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การฝึกฝนง่ายๆ เช่น การเขียนบันทึกประจำวันถึงสิ่งที่เราขอบคุณ หรือการใช้เวลาในแต่ละวันเพื่อคิดถึงสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้น จะช่วยยกระดับความถี่พลังงานของเรา และเปิดประตูสู่ความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิต 7. พลังแห่งการปล่อยวาง คือปล่อยให้จักรวาลทำงานของมันเอง พลังแห่งการปล่อยวาง คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด และมักถูกมองข้ามมากที่สุด ในกระบวนการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิต เมื่อเราได้คิดถึงสิ่งที่เราปรารถนาอย่างชัดเจน รู้สึกดีกับมัน และลงมือทำตามขั้นตอนที่จำเป็นแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการปล่อยวางความต้องการ และปล่อยให้จักรวาลทำงานของมันเอง การยึดติดกับผลลัพธ์มากเกินไป การกังวลว่าเมื่อไหร่สิ่งที่ต้องการจะมาถึง หรือการสงสัยในกระบวนการ จะเป็นการสร้างพลังงานเชิงลบ ที่ขัดขวางการทำงานของกฎแห่งแรงดึงดูดอย่างสิ้นเชิง การยึดติด สร้างความตึงเครียด และความวิตกกังวล ซึ่งเป็นคลื่นความถี่ที่ขัดแย้งกับความรู้สึกของความอุดมสมบูรณ์ และอิสระที่เราต้องการ การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้หรือหยุดลงมือทำ แต่เป็นการเชื่อมั่นในจังหวะเวลาของจักรวาล การปล่อยวางคือการเชื่ออย่างหมดใจว่า สิ่งที่เราต้องการจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมที่สุด และในรูปแบบที่ดีที่สุดสำหรับเรา การปล่อยวางทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในปัจจุบันโดยไม่ต้องกังวลถึงอนาคต ซึ่งเป็นการดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย และเป็นธรรมชาติ 8. พลังแห่งการให้ ยิ่งให้ยิ่งได้รับ การให้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การให้สิ่งของ แต่รวมถึงการให้ความรัก ความช่วยเหลือ เวลา ความรู้ หรือแม้แต่รอยยิ้มแก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน การกระทำเช่นนี้ เป็นการสร้างกระแสพลังงานบวกที่หมุนเวียนอยู่รอบตัวเราอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราให้ เราจะรู้สึกดีกับตัวเอง และรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง ซึ่งความรู้สึกนี้จะส่งพลังงานบวกที่ทรงพลังออกไปในจักรวาล หลักการนี้สะท้อนให้เห็นว่า ยิ่งเราให้สิ่งใดออกไป เราก็ยิ่งดึงดูดสิ่งนั้นกลับคืนมาในปริมาณที่มากกว่าเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความรัก โอกาส หรือความมั่งคั่ง หากคุณต้องการความรัก จงเริ่มจากการให้ความรัก หากคุณต้องการโอกาสดีๆ จงเริ่มจากการช่วยสร้างโอกาสให้ผู้อื่น การให้จึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการทำให้พลังงานไหลเวียน และสร้างความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิต 9. พลังแห่งการตระหนักรู้ เข้าใจสัญญาณจากจักรวาล การตระหนักรู้เป็นเหมือนการปรับจูนคลื่นวิทยุให้ตรงกับช่องที่เราต้องการฟัง เมื่อเรามีจิตใจที่วุ่นวาย และไม่ตั้งใจ เราจะพลาดสัญญาณเหล่านี้ไปได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อเราฝึกที่จะมีสติและสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างตั้งใจ เราจะสามารถรับรู้ถึงสัญญาณที่ส่งมา เพื่อนำทางเราไปสู่สิ่งที่เราต้องการได้ ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณคิดถึงการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ และบังเอิญได้ยินเพื่อนพูดถึงคอร์สเรียนที่น่าสนใจ นั่นอาจเป็นสัญญาณที่จักรวาลกำลังนำทางคุณ การฝึกสมาธิ การฟังเสียงภายใน และการจดบันทึกความคิดและโอกาสที่เข้ามาในแต่ละวัน จะช่วยเพิ่มพลังแห่งการตระหนักรู้ของเรา เมื่อเราตระหนักรู้มากขึ้น เราก็จะสามารถคว้าโอกาสที่เข้ามาได้อย่างทันท่วงที และทำให้การเดินทางสู่ความสำเร็จง่ายขึ้น และเป็นธรรมชาติมากขึ้น กฎแห่งแรงดึงดูดไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นหลักการที่อิงกับพลังงานและความคิด เมื่อเราเข้าใจและนำพลังเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างถูกวิธี เราก็เป็นผู้สร้างชีวิตของเราเองได้ แค่เราเริ่มคิดและเชื่ออย่างถูกต้อง จักรวาลก็จะเริ่มตอบสนองต่อเราทันที
หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1%ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลัง และสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ